ค่าการกลั่นไม่ใช่กำไรสุทธิของโรงกลั่น ค่าการกลั่นเป็นเพียงส่วนต่างระหว่างราคาขายเฉลี่ยหน้าโรงกลั่นของน้ำมันสำเร็จรูปทุกผลิตภัณฑ์ ซึ่งมีทั้งผลิตภัณฑ์ที่ราคาแพงกว่าและถูกกว่าน้ำมันดิบ เช่น ก๊าซหุงต้ม หรือน้ำมันเตา หักลบด้วยต้นทุนวัตถุดิบ ซึ่งต้นทุนวัตถุดิบนอกจากราคาน้ำมันดิบแล้ว ยังต้องมีค่าขนส่ง ค่าประกันภัย ค่าสารเคมี ค่าเชื้อเพลิง รวมความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาและสต็อกน้ำมัน ที่รวมอยู่ในค่าการกลั่นของผู้ประกอบการโรงกลั่นอีกด้วย ราคาน้ำมันดิบและราคาน้ำมันสำเร็จรูป เป็นไปตามกลไกตลาดกำหนดโดยความต้องการซื้อขายผลิตภัณฑ์แต่ละชนิด โดยประเทศไทยซื้อน้ำมันดิบจากแถบตะวันออกกลาง ซึ่งอ้างอิงราคาน้ำมันดูไบเป็นหลัก ราคาน้ำมันสำเร็จรูปในไทยอ้างอิงตลาดสิงคโปร์ ซึ่งเป็นตลาดซื้อขายน้ำมันสำเร็จรูปหลักในภูมิภาคนี้ โดยผู้ซื้อและผู้ขายจะมาซื้อขายกัน โดยที่ราคาซื้อขายอาจได้รับผลกระทบจากปัจจัยภายนอกที่ไม่ปกติ เช่น ความกังวลต่อสถานการณ์โควิด สิบเก้า ภาวะสงครามทำให้ราคาผันผวนได้เป็นช่วงสั้นๆ ค่าการกลั่นเป็นไปตามกลไกตลาด ซึ่งโรงกลั่นไม่สามารถกำหนดเองได้ อีกทั้งยังมีปัจจัยภายนอกที่อาจแตกต่างกันไปตามแต่ละช่วงเวลา ดังนั้นการเปรียบเทียบค่าการกลั่นณช่วงเวลาเดียวกันในแต่ละปี จึงเป็นการเปรียบเทียบที่ไม่สามารถเทียบเคียงกันได้